สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้า ในชุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบตยี่ห้อนี้หรือว่าตัวนี้ก็ตามนะครับ มันจะมี ตัวที่ชาร์จ แล้วก็มีหัวแปลงมาให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเป็นหัว XT60 มาให้นะครับ ตัวหัวตัวนี้เนี่ยมันจะจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ดีกว่าทำให้มันไม่ไหม้จะไม่เกิดความร้อนสะสมที่หัว นะครับและอันนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จกับตัวแบตเตอรี่นะครับ สมมุติว่าเราถอดแบตเตอรี่ไปชาร์จ เราก็สามารถเสียบแล้วก็มาชาร์จกับตัวที่ชาร์จได้ นะครับ หรือว่าที่ชาร์จตัวนี้จะไปเสียบกับรถ โดยตรงเลยก็ได้ เรามาดูกัน นะครับ เราจะมีหัวตัวนี้มาให้นะครับ คือตัว XT60 ตัวรถเมื่อถอดแบตเตอรี่เก่าออกมาแล้วนะครับ มันจะมีสายเหลือแค่ 2 เส้นก็คือสายสีดำกับแดงนะครับ เราเอาสาย XT60 ที่แถมมาให้เนี่ยออกมาบัดกรีหรือว่ามาจ้ำใส่สายเดิมนะครับ สีแดงต่อสีแดง สีดำต่อสีดำนะครับ แล้วก็เทปพันไว้เท่านั้นเองนะครับ หา อะไรนิ่มๆมาวางรองตัวที่วางแบตสักนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือเป็นโฟมก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเรามาลองดูตัวแบตเตอรี่ วางปุ๊บ เสียบ เท่านี้เองนะครับ เป็นอันใช้ได้ ส่วนหัวสำหรับชาร์จ เราก็สามารถชาร์จกับเต้าชาร์จเดิมตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถเสียบได้นะครับ ตัวนี้เราก็เอาแผงที่นั่งปิด ไว้เหมือนเดิม ก็เป็นอันใช้งานได้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นสีดำก็ตามนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ 25 กิโลอัพถึง 40 กิโลแล้วแต่รุ่นรถนะครับ ถ้ารถไซส์ประมาณนี้ไซส์หนักๆแบบนี้ก็วิ่งได้ประมาณ 25 กิโลนะครับ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ไซส์เล็กได้มี 30 กว่า 35 40 มีให้เห็นได้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเราวัดมาแล้วนะครับว่าแบตรุ่นนี้ยี่ห้อนี้แอมป์เต็มจริงนะครับ 12 แอมป์คือวัดได้ 12 แอมป์จริงๆนะครับ ไม่ใช่เขียนกันหลอกๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทางระบบ Lazada และ Shopee ที่เราวางจำหน่ายได้เลยครับ ขอบคุณครับ